ครับมาดู สีรอบคัน ครับ นี่เพิ่งพ่นออกมา เหลือประกอบนะครับเหลือขัดสี นะครับเงาเงาตอนนี้พ่นเรียบร้อย นี่นะครับ เดี๋ยวประกอบหน้า นะครับ ชนหน้าประกอบไฟ ไฟ เงาเงาออกมาแล้วเหลือประกอบ ขัดสี อ่านะครับ ขัดสีด้านนี้ อันนี้เหลือ สีส่งลูกค้า ครับนะครับ นี่ก็ยังไม่มารับลูกค้า ครับเดี๋ยว ผมผ้าไว้ให้ อันนี้ก็ประกอบอันนี้ก็เหลือประกอบขัดสีมา โอ้มาแล้วครับพระเอกของเราโอ้ ครับ นี่งานประกอบประกอบบานประกอบ นี่ก็งานประกอบ นี่ประกอบไฟท้าย ด้านนี้ประกอบ ส่วนงานจะเป็นงานประกอบทั้งหมด อ๋อนี่ติดฟิล์มอยู่ป่ะอ๋อติดฟิล์มแล้วอ่า ช่างจอมนี่ช่างจอม <laughs> เดี๋ยวช่างออฟกำลังติดฟิล์มให้ลูกค้า ครับ ติดฟิล์มให้ นี่ก็ยังประกอบเนื้อประกอบเนื้อประกอบ กรอบ นี่ติดฟิล์มอยู่
ลงทุกวันเลยเหรอพี่ ต้องลงช่อง YouTube เลย
เอ่อ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายวันนี้เพิ่งมาถ่าย อันนี้ลงใน YouTube แล้วก็ลงคลิปสั้น YouTube อ่า
อ๋อของของเพจร้านเหรอ
ไม่ YouTube เรานี่แหละ
ของพี่เองเหรอ
อืม MANA channel นี่แหละ
อ๋อ มีเหรอเดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อยนะ
เข้าเข้าไปดูนะ
ได้ได้ครับได้ได้
ครับฝากติดตามด้วยครับครับ
เดี๋ยวจะกดติดตามให้เดี๋ยวกดติดตามให้
รีวิวให้ลูกค้าดูไง
อ๋อ
เผื่อลูกค้าเขามีมีทักมาหลายคนอยู่ว่าสีทำสีรอบคันเท่าไหร่
อ๋อ
สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่โอ เชียงชัยยนต์นะครับศูนย์ เก้าหกสี่หนึ่งสองสามเจ็ดหกสี่นะครับ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับประการประกอบ